เดี๋ยวนี้พวกเรามาเยอะทุกวัน หลวงพ่อเดินดูทีละคนไม่ไหวนะ พอดีวันนี้วันปิยะใช่ไหม ปิยะ วันปิยะมหาราช วันปิยะมหาราช ก็เป็นวันที่ระลึกถึงรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้านะเป็น กษัตริย์ที่นำประเทศไทยนะเปลี่ยน จากยุคโบราณ มาสู่ยุค พัฒนาปรับปรุงประเทศ ให้ทันสมัย ร่วมสมัยกับจักรพรรดิเมจิของญี่ปุ่นรุ่นเดียวกัน เมื่อก่อนวันปิยะหลวงพ่อเป็น นิสิตจุฬา วันปิยะก็มี งานถวายบังคม พระบรมรูปทรงม้า เด็กๆรุ่นหลวงพ่อนะยังแยกแยะ ระหว่างประชาธิปไตย กับสถาบัน มันสามารถ แยกแยะได้ ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยจะต้องไม่มีสถาบันคนละเรื่อง ประชาธิปไตยมันก็ มีกษัตริย์เป็นประมุขก็ได้ มีประธานาธิบดีก็ได้ เมืองไทย ที่ผ่านมานะเมืองไทย เป็นประเทศเล็กๆถูกรุกรานจาก ตะวันตกเหมือนเมืองจีน ขนาดเมืองจีนเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะก็ยังโดนรุกราน เมืองจีนเอาตัวรอดมาได้ ประเทศใหญ่มากไม่มีใครยึดได้ เมืองไทยเล็กนิดเดียว รอดมาได้นะต้อง ผู้นำนะใช้ความอดทนมากเลย ใช้ศิลปะ ทางการทูตไม่ได้ใช้การทหาร ไม่ใช้การทหารมันไม่มีทางสู้ ไปใช้ การทูต เอาตัวรอดมาได้รักษาบ้านรักษาเมืองมาได้เป็นประเทศเดียวในย่านนี้ ที่ไม่เสียเอกราช ให้พวกฝรั่ง นี่คุณงามความดี ของรัชกาลที่5กับคนยุคนั้นทำไว้นะเป็นคุณกับแผ่นดินมากเลย ตกเป็นเมืองขึ้นเขาเนี่ยนะโอ้ดูประเทศที่เป็นเมืองขึ้นฝรั่ง ทุกวันนี้ยังลำบาก ยากเย็น เราเป็นคนนะเราต้องรู้จักคำว่ากตัญญู บรรพบุรุษมีบุญคุณ คนไม่กตัญญู ใช้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ความกตัญญูนะเป็นเครื่องหมายของคนดีนะ เราอยากดูว่าคนไหนดีไม่ดีนะดูว่าเขากตัญญูไหม ความกตัญญูนะมันกว้างขวางนะกตัญญู ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ มันก็ใหญ่โตขึ้นมาก็คือ กว้างขึ้นมาก็คือกตัญญูกับชาติบ้านเมือง ถ้าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องกตัญญู กับพระพุทธเจ้าด้วย วิธีกตัญญู ในครอบครัวเราคือรับผิดชอบครอบครัวให้ดี อย่าพาครอบครัวตกต่ำด้วยการทำชั่ว มีลูกสอนลูกสอนหลานให้มันเป็นคนดี เมื่อก่อน มีคนหนึ่งนะ รุ่น บุกเบิกที่เนี่ย เขามีลูกชายหลวงพ่อบอกว่าให้สอนลูกให้ดีนะ เราดูแล้วเด็ก โตขึ้นอาจจะมีปัญหาเด็กบ้านแตก เราสอนลูกให้มีศีลนะบอกเขาไม่สอน สอน ศีลธรรมไม่ใช่เรื่อง จะทำให้ร่ำรวยก็ถูก ศีลธรรมไม่ร่ำรวยนะแต่ไม่เป็นหนี้ใคร เป็นหนี้บาปนะร้ายแรงมากเลย งั้นเรา ดูแลครอบครัวเราให้ดี ทำหน้าที่ ต่อสังคมประเทศชาติเราก็อย่าชั่ว อย่าบ่อนทำลาย อย่างทำธุรกิจหลอกลวงผู้คนเสียหาย เป็นพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างนี้ พวกนี้ เนรคุณแผ่นดิน เอาตัว กะเอาตัวสบาย คนอื่นลำบากไม่เป็นไร นี่จะกตัญญูกับพระพุทธเจ้าทำยังไง อันนี้ในฐานะพวกเรามาวัด การจะกตัญญูกับพระพุทธเจ้าคือ เราต้องเป็นลูกที่เชื่อฟังท่าน อะไรที่ท่านห้ามอย่าทำ อะไรที่ท่านบอกว่าควรทำนะต้องทำ สิ่งที่ท่านห้ามเราก็คืออย่าทำชั่วนะ ตั้งอกตั้งใจรักษาศีลให้ดี ถ้าเป็นฆราวาสทั่วๆไปก็ตั้งใจรักษาศีลห้าไว้ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีศีล งั้นอย่างบางคน เอาศาสนาพุทธไปหากินนะแต่ตัวเองไม่มีศีลนะ อันนั้นเหลวไหลมาก ถือว่าอกตัญญู คือคล้ายๆเอาสมบัติของพ่อเอาชื่อเสียงของพ่อ ไปหลอกลวงคนอื่น ใช้ไม่ได้ อะไรที่ท่านให้เราทำ อันแรกก็ท่านบอกอย่าทำชั่ว เราก็ต้องไม่ทำชั่ว อะไรที่ท่านให้เราทำให้เรามีศีล ให้เราฝึกจิต ให้เราเจริญปัญญา ศีลเบื้องต้นก็ตั้งใจรักษา5ข้อไว้นะ สำคัญที่สุดเลย หลวงปู่ดูลย์นะท่านเคย บริพาทลูกศิษย์ของท่านเป็นพระนะ บอกว่ามัวแต่นับว่าตัวเองมีศีล227ข้อเหนือกว่าชาวบ้านเหนือกว่าฆราวาส ท่านบอกมัวแต่นับว่ามีศีลเยอะแยะ แต่ลืมศีลห้า ไม่มีศีลห้า มันเป็นพระแล้วหลอกลวงเขาอะไรเขาเนี่ย ทำ อะไรที่หลอกชาวบ้านเรื่องไสยศาสตร์เรื่องอะไรต่ออะไร งั้นศีลห้าต้องรักษานะแล้วก็ การฝึกจิต ทำได้สองอย่าง ฝึกจิตให้สงบแล้วก็มีกำลังนี่อันหนึ่ง ฝึกจิตให้ตั้งมั่นพร้อมที่จะเจริญปัญญานี่อีกอันหนึ่ง ฝึกจิตให้สงบ แล้วก็มีกำลังก็คือให้เราอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ที่เราถนัดสักอย่างหนึ่ง ที่เราอยู่แล้วสบายใจหรืออยู่กับกรรมฐานนั้น ทำไปเรื่อยๆจิตมันจะสงบ พอมันสงบต่อเนื่องไปมันไม่วิ่งไปวิ่งมามันจะมีกำลัง ถ้าจิตมันวิ่งไปตลอดเวลาจิตไม่มีแรง คนฟุ้งซ่านจิตไม่มีพลัง หลวงปู่ดูลย์ ท่านไม่พูดเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ ท่านพูดแต่เรื่องพลังของจิต พลังของจิตก็เกิดจากการทำสมาธิ ฝึกให้จิตสงบได้พักผ่อนอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องไป จิตจะมีพลัง ตั้งมั่นมีกำลังขึ้นมานะ อีกอันหนึ่งฝึกจิตให้ตั้งมั่นอ่ะก็คือทำกรรมฐานนั่นแหละ แล้วคอยสังเกตจิตใจตัวเอง จิตใจหนีไปรู้ทันจิตใจถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา นี่ถ้ามีทั้งกำลังมีทั้งความตั้งมั่นเนี่ยเราพร้อมแล้ว ที่จะเจริญปัญญา แต่จิตที่ไม่มีพลังไม่มีกำลังตั้งมั่นไม่ได้เหมือนกันนะ เมื่อจิตที่มีกำลังสงบก็สำคัญ ถ้า จิตไม่มีความสงบ ไม่มีแรงมันตั้งมั่นไม่ได้ ไม่รู้เมืองจีนเคยเห็นลูกข่างไหม ที่เด็กๆเล่น ที่มีแกนอันหนึ่งมีไหมในเมืองจีนที่โยนแล้วมันหมุนหมุนหมุน ถ้าโยนเบาๆนะมันก็ล้มไปเลยถ้าโยนแรงๆนะมันจะหมุนตั้งอยู่ได้นาน เราอยาก ให้จิตตั้งมั่นจิตก็ต้องมีแรง จิตก็ต้องมีแรง จิตมีแรงก็คือพาจิตให้พักผ่อนในอารมณ์อันเดียว ไม่วอกแวก แล้วคอยรู้เท่าทัน พฤติกรรมของจิตจิตหนีไปคิดรู้ทัน พอเรามีกำลังแล้วเห็นจิตหนีไปคิดเรารู้ทัน เราก็จะตั้งมั่นขึ้นมา ในจิตถลำลงไปเพ่งรู้ทันจิตจะตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงขั้นที่สามนะ เป็นงานที่พระพุทธเจ้าบอกให้เราทำ คือการเจริญปัญญา เรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจไป จนวันหนึ่งเราเห็นความจริงนะร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตก็หมดความยึดถือในร่างกายจิตก็ไม่ทุกข์เพราะร่างกาย เราเจริญปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของจิตใจ วันหนึ่งเห็นแจ่มแจ้ง จิตก็ปล่อยวางจิต ไม่ยึดถือจิตเราก็ยังไม่ทุกข์อีกละ ร่างกายยังทุกข์อยู่แต่จิตไม่ทุกข์เพราะร่างกาย ส่วนจิตใจนั้นไม่ทุกข์เพราะไม่มีกิเลส ต้องฝึกเอาสามอย่างนะ สิ่งที่ท่านให้ทำศีลสมาธิปัญญา สมาธิต้องฝึกจิตเอา ฝึกจิตให้สงบมันจะมีกำลังฝึกจิตให้ตั้งมั่นมันจะเดินปัญญาได้ วันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังย่อๆ